ครับ เช้านี้มาหาเห็ดเนาะครับเนาะ อยู่เทิงเขาพุ้น จะมาติดตามครับ สิได้เห็ดพอส่ำใด ครับ ตอนนี้ก็สวยเติบละ ผมก็อยู่เทิงเขา ครับ พามาเห็ด ตอนนี้ก็พอได้อยู่นิดนึงครับ <coughs> ได้บ่หลาย ได้มีดคู่กายมาถึงนะ สนิมขึ้นแล้ว เอา ได้ของดีแล้วครับบัดนี้ เห็นบ่ครับ เห็ดละโงกบ้านเฮา กำลังงามครับ เดี๋ยวใส่ถุงก่อน ก็เหลืออยู่ดอกนึงครับ อันนี้มันบานแล้ว แต่ว่าก็กำลังงามเหมือนกัน โอ้ย หักแล้ว ครับ หาต่อไปครับ ครับ หามาจากพักหนึ่งก็เจออีกดอกนึง เห็ดละโงก อันนี้ละโงกเหลืองเนาะ เนี่ย จะแก่แล้วล่ะ นี่ครับ กำลังงามเลย ครับ เดี๋ยวหาต่อไปครับ พูดถึงนี่ก็หามาอยู่โดนพอสมควรแล้วครับ ก็พอได้อยู่ เบิ่งบรรยากาศครับ ขึ้นมาจนปลายเขา นี่อยู่สูงสุดของยอดเขาแล้วครับ แสงสะท้อนนะเนาะ ผมใส่ iPhone 12 mini ถ่าย สูงแฮง โขดหินชันลงไปครับ เดี๋ยวขอหาต่อกันนะครับเด้อ ก็เหมือนที่เจออีกกลุ่มหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็บ่ฮู้ว่าเห็ดอิหยังนะ นะครับ เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับ ครับ หลังจากได้เห็ดหน้าแหล่ไปหมู่หนึ่งละ อันนี้ก็มาพ้อกลุ่มเห็ดน้ำหมากครับ อันนี้ดอกหนึ่ง นี่ครับ แดงๆ นี่ ท้องขาวจั๊วะ ยังเหลืออีกอยู่ครับ เห็นอยู่ เห็นอยู่สองดอกเมื่อกี้แวบๆ นี่เด้ วางนี่ครับ นะครับ บ่โฟกัสเนาะ อันนี้ เหลืออีกน้อยๆ สองดอก เห็นบ่ครับ แดงๆ นี่ครับ อีกดอก ต้องค่อยเก็บไป เพราะว่ามันเละ นี่ครับ ไปหากันต่อครับ มาเจอเห็ดไข่อีกดอกนึงครับ นี่ สวยๆ ครับ ไป เดี๋ยวหากันต่อ ครับ ก็หามาได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะ ก็ว่าสิกลับบ้านเมืออาบน้ำแล้วล่ะครับบัดนี้ ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมง 40 ครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะว่าได้หลายปานใด นี่แหละครับที่ได้ ก็สิมีเห็ดไข่ เห็ดหน้าแหล่ เห็ดน้ำหมาก เห็ดละโงก ก็ได้พอกินครับ ประมาณแกงหนึ่งนี่แหละ ครับ จั่งใดขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามเนาะครับเนาะ พ้อกันคลิปใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ